หก กันยายนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว โศกนาฏกรรมเรื่องโอลิมปิกมิวนิกก็จบลงด้วยเหตุที่มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด คนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็สะท้อนความพยายามของรัฐบาลเยอรมนีตะวันตกในยุคนั้นที่ต้องการที่จะลบภาพโอลิมปิกภายใต้นาซี แต่กลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์ต้องจบลงด้วยความสูญเสียอย่างมาก ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
แฟรงค์วอลเตอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีเยอรมนี และไอแซค เฮอร์ซ็อก ประธานาธิบดีอิสราเอล ร่วมวางพวงหรีดที่อนุสรณ์สถานฐานทัพอากาศเฟิร์สเทนเฟลบวก สถานที่ที่เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว นักกีฬาอิสราเอล เก้า จาก สิบเอ็ด คน เสียชีวิตในเหตุการณ์ยิงต่อสู้ ระหว่างตำรวจเยอรมันตะวันตก กับกลุ่ม Black September หรือกันยายนทมิฬที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อการร้ายจากปาเลสไตน์ในเหตุสังหารหมู่มิวนิก
Wurden die überlebenden Täter so schnell abgeschrieben?
ประธานาธิบดีเยอรมนีกล่าว
War eine große Tragödie und ein dreifaches Versagen.
ขอโทษต่อเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่เยอรมนีไม่สามารถป้องกันและดูแลความปลอดภัยเพียงพอ
Wir können nicht wieder gutmachen, was geschehen ist. Auch nicht, was Sie an Abwehr, Ignoranz und Unrecht erfahren und erlitten haben. Das beschämt mich. Deshalb habe ich vor fünf Jahren hier in München um Entschuldigung gebeten. Und ich füge heute hinzu, ich bitte Sie als Staatsoberhaupt dieses Landes und im Namen der Bundesrepublik Deutschland um Vergebung. Um Vergebung für den mangelnden Schutz der israelischen Athleten damals bei den Olympischen Spielen in München und für die mangelnde Aufklärung danach. Dafür, dass geschehen konnte, was geschehen ist.
เมื่อเยอรมนีตะวันตกเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้องการนำเสนอภาพลักษณ์โอลิมปิกแบบสบายๆ ไม่เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพร้อมอาวุธ ตั้งเป้าลบภาพโอลิมปิกเบอร์ลินที่จัดในยุคเรืองอำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หรือโอลิมปิกที่ได้ชื่อว่าลิดรอนสิทธิมนุษยชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ตีสี่ของวันที่ ห้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่นักกีฬากำลังพักผ่อนในบ้านพักนักกีฬา กลุ่ม Black September แปด คน ที่ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายจากปาเลสไตน์ เปิดปฏิบัติการที่เตรียมตัวมาอย่างดี บุกเข้าที่พักของโค้ชและนักกีฬาอิสราเอล โมเซเวียนเบิร์ก โค้ชของทีมมวยปล้ำ และยูเซฟโรมาโน นักยกน้ำหนักของอิสราเอล ถูกสังหารจากความพยายามขัดขวาง ผู้ก่อเหตุจับตัวประกัน เก้า คน การเจรจาต่อรองที่ตึงเครียดเริ่มขึ้น เพื่อแลกนักกีฬาอิสราเอล เก้า คน กับการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ สองร้อยสามสิบสี่ คน โกดาเมีย นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลณเวลานั้น ยื่นคำขาดไม่เปิดการเจรจา อิสราเอลพยายามส่งกองกำลังเข้าไปในเยอรมนีเพื่อจัดการกับเหตุจับตัวประกัน แต่ไม่ได้รับอนุญาต เยอรมนียืนยันจะจัดการด้วยตนเอง แต่ความพยายามส่งกองกำลังของทางการเยอรมันตะวันตกเพื่อชิงตัวประกันไม่เป็นผล เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดถูกถ่ายทอดสดสู่สายตาชาวโลกและผู้ก่อเหตุ การจับตัวประกันยืดเยื้อไปถึง ช่วงเย็น
For the first time since the
กลุ่ม Black September
Optimism dies as Israeli athletes are held hostage by Arab guerrilla terrorists who invade the Israeli compound.
พยายามต่อรองกับ ทางการเยอรมันตะวันตก ให้เตรียมเฮลิคอปเตอร์ไปสนามบิน และเครื่องบินหลบหนีไปอียิปต์
By helicopter, the captive Israeli
ช่วงค่ำผู้ก่อเหตุพร้อมตัวประกันเดินทางถึงสนามบิน พร้อมกับการเปิดปฏิบัติการที่ผิดพลาดของหน่วยซุ่มยิงเยอรมันตะวัน
Fanatic guerrillas destroys the craft, killing
ตก เหตุปะทะจบลงในช่วงเช้ามืด หก กันยายน พร้อมผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด คน เป็นนักกีฬาและโค้ชอิสราเอล สิบเอ็ด คน ตำรวจเยอรมัน หนึ่ง คน และสมาชิกกลุ่ม Black September ห้า คน คณะกรรมการโอลิมปิกสากลประกาศหยุดการแข่งขัน หนึ่ง วัน เพื่อไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ความพยายามกลับมาจัดการแข่งขันให้จบ ก็เผชิญกับการประท้วง ผลจากเหตุการณ์ดังกล่าวนำไปสู่ความรุนแรง การจี้เครื่องบิน การลอบสังหารอย่างต่อเนื่อง และนำไปสู่การปรับปรุงมาตรฐานรักษาความปลอดภัย ในการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอย่างเคร่งครัด สี่ ปีต่อมา โอลิมปิกที่มอนทรีออล แคนาดา วางงบประมาณการรักษาความปลอดภัยมากกว่าที่มิวนิกถึง ห้าสิบ เท่า ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน